สวัสดีชมรมคนรัก eSports ทุกท่าน วันนี้พวกเราแวดวง eSports ก็มีข่าวเด็ดประจำสัปดาห์มาสรุปให้ทุกท่านฟังกันอีกแล้วนะครับ มาเริ่มกับประเด็นสุดเดือดกับ jabz support จากทีม Fnatic ที่ตัดพ้อเหล่าชาวแชทที่บอกว่าชนะก็หยิบ meta พอลองแผนก็โดนด่ายับ โดยโพสต์ดังกล่าวได้ถูกโพสต์ลงในเพจส่วนตัวของ jabz โดยในโพสต์นั้นได้กล่าวไว้ว่า พอชนะมันก็บอกเลือกแต่ตัวโกงๆ อยากเห็นอะไรใหม่ๆบ้าง พอแพ้ก็บอก draft อะไรอ่อนชิบหาย แล้วก็แช่ง เอ้า พูดมาขนาดนี้ถ่าย เอ็ม เอ็ม อาร์ ตัวเองมาลงเลย เดี๋ยวคัดเข้าทีมให้ ซึ่ง jabz support ไทยจากทีม Fnatic ได้กล่าวไว้หลังจากแพ้ Galaxy Racer ศูนย์ต่อสอง เกม ร่วงสู่สายล่าง บี ที เอส Pro Series Season เจ็ด Southeast Asia หนึ่งในทัวร์คั่นก่อนงาน The International ถ้าถึงขนาดที่เจ้าตัวออกมาโพสต์แบบนี้ แสดงว่าเจ้าตัวน่าจะเดือดจริงๆแหละครับ ข่าวต่อไปนี้นะครับผมเป็นสตรีมเมอร์ระดับโลกอย่างเช้า ซึ่งเรื่องของเรื่องนะครับผมก่อนหน้านี้ตัวของเช้าเองนะครับเคยออกมาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับ skin ในเกม Valorant โดยถ้อยคำดังต่อไปนี้ครับ skin พวกนี้เจ๋งนะ แต่มันไม่มีประโยชน์เลย พวกนายจะบอกว่ามันช่วยเพิ่มกำลังใจในการเล่นใช่ไหม แต่เอาจริงๆ มันก็แค่ดูดีแหละ แต่บางทียิ่งทำให้เราเสียเปรียบด้วยซ้ำ skin ปืนบางอันเสียงดัง รบกวนสมาธิตัวเอง แถมมีเอฟเฟกต์อะไรไม่รู้เต็มไปหมด โคตรรุงรัง แต่หลังจากนั้นไม่นานครับเจ้าตัวก็โดนพลพรรคช่องแชทแฟน Valorant ใน Twitch ไล่ตอนหนักจนต้องกลับคำให้การครับ ก็ได้ก็ได้ รู้ไหมครับแชท ผมใช้ skin มันดีมากเลย ผมใช้ skin เหล่านี้โดยเอาเอฟเฟกต์ในเกมออกเล็กน้อย เพราะอะไรรู้ไหม skin นี้ pay to win ก็ได้ พวกนายพูดถูก
You know what, chat? I'm doing it. I've used skins without effects for, for a little bit now, and you know what? I think you guys are right. Skins are pay to win. You're just you're you're all right. Everyone everyone in this channel, you you you're all right. I'm gonna use the dragon though. Of course, I'm gonna use the dragon.
ซึ่งก็ไม่แน่ใจนะครับว่าการพูดแบบนี้ของเช้าเนี่ยเป็นการเอาใจแฟน Valorant หรือว่าโดนทัวร์ลง จนต้องกลับคำให้การนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเป็นข่าวของ เอ็กซ์ เท็น นาทีนี้แฟนเกม Valorant คงไม่มีใครไม่รู้จัก เอ็กซ์ เท็น จากที่เชียร์ลุ้นๆแบบง่ายๆ กลับกลายเป็นว่าเส้นทางของ เอ็กซ์ เท็น eSport ยอดทีม Valorant จากไทย สู่ทัวร์ใหญ่ Master Berlin คงจะยากไปอีกขยักหนึ่งครับ เพราะเมื่อวานในงานแข่ง ซี วี ซี ที Stage สาม Challenger Playoff รอบแบ่งกลุ่มเกมแรก โค้ชซีอุดนักแข่งจำเป็นที่พี่แกมาเล่นแทนปฏิภาณที่ยังพักแข่งอยู่นั้น ดันไปใช้บั๊กติดกล้อง Cypher ที่ Riot Games ประกาศย้ำนักย้ำหนาว่าห้ามทำเด็ดขาด เพราะตอนที่ใจแอนทีมในยุโรปเคยทำก็โดนลงโทษให้เห็นเป็นเยี่ยงอย่างแล้ว แต่พี่แกก็ยังทำอยู่
And haven't really given that much information as to where they're about to go. Yeah, there's the full commitment. Seekers as well as flashes are available for Cruz here in a transition being sprayed down by the Phantom. thirty seconds onto the clock. They have to commit to this.
สำหรับใครไม่ทราบว่าบั๊กหรือว่าข้อผิดพลาดในเกมจุดนี้เป็นยังไงนะครับ จุดนี้จะมองเห็นดีมากๆเลย และถ้าเกิดว่าติดกล้องในจุดนี้ กล้องจะไม่ถูกทำลายทิ้งอีกด้วยครับ ซึ่งผลก็คือจาก เอ็กซ์ สิบ จะชนะ สองศูนย์ Galaxy Laser เลยกลายเป็นเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง แทน เพราะเกมที่ใช้บั๊กโดนปรับแพ้ไปนั่นเองครับ ก็ยังดีนะครับผมที่โดนปรับเสมอ ไม่โดนปรับแพ้ไปเลย ทีนี้เรามาดูในฝั่งของสตรีมเมอร์อีกหนึ่งท่านนะครับ ที่เล่นของคนอื่นมันไม่หนำใจ สร้างเองมันซะเลยแล้วกัน เวลาที่เหล่าสตรีมเมอร์ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ ผลงานเกมต่างๆ ก็มักจะมีคนดู หรือว่าคนคอมเมนต์บางส่วน แต่อาจจะเป็นส่วนน้อยนะครับ ที่ออกมาแสดงความเห็นประมาณว่า วิจารณ์ทำไมวะ หรือไม่ก็ทำได้แบบเขาไหมไปวิจารณ์เขาน่ะ ดูเหมือนว่าคราวนี้ Doctor Disrespect ที่เป็นสตรีมเมอร์สายปากดี เล่นไปด่าไป ไม่สิ ต้องเรียกว่าวิจารณ์ไปมากกว่า ซึ่งตัวแกเนี่ยก็โดนด่าแบบนี้ค่อนข้างบ่อย ซึ่งอาจจะเป็นเพราะ character ของตัวแกเนี่ยค่อนข้างจะ toxic เลยดูล่อบาทาชาวบ้านไปนิดนึง ซึ่งวันดีคืนดีครับ พอโดนด่าแบบนี้เข้า แกก็เลยประกาศทำค่ายเกม เตรียมสร้างเกม Battle Royale ของตัวเองโชว์ซะเลย ซึ่งเผื่อใครไม่ทราบนะครับ Doctor Disrespect แกเคยประกอบอาชีพเป็นนักพัฒนาเกมมาก่อน และเกมที่เจ้าตัวเคยได้ลงไม้ลงมือทำก็ไม่ธรรมดาครับ เพราะว่าเกมที่แกเคยร่วมมือทำนั่นคือเกม Call of Duty Advanced Warfare ซึ่งเป็นหนึ่งในเกม เอฟ พี เอส ที่ขึ้นหิ้งได้รับคำชมอย่างล้นหลาม โดยเจ้าตัวได้กล่าวไว้ว่า ฉันจะให้พวกนายดูเป็น sneak peek สุดท้าย โดย Doctor Disrespect ได้โชว์ไฟล์ที่ชื่อว่า Vertical บี อาร์ ว่าที่เกมใหม่ตอนไลฟ์สด แต่ก็ไม่มีอะไรนะครับ แค่โชว์ว่ามีไฟล์เกมตัวนี้อยู่
I'll let you know when it's time. Uh, let me see. All right, this will be, I just feel like this will, this will be the last sneak peek. You know what? One of the biggest draws for me with video games, especially multiplayer, that I get from, I'd say, you know, a battle royale or, or hell, even like Escape from Tarkov.
แต่หลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงครับ สื่อทั่วโลกก็พากันลงข่าวใหญ่เลยครับ ว่า Doctor Disrespect กำลัง run สตูดิโอผลิตเกมแนว Battle Royale ระดับ เอ เอ และมีแนวโน้มว่าเรื่องราวนี้จะเป็นความจริง เพราะด็อกเตอร์แกวางโปรเจกต์นี้ไว้ตั้งนานแล้วครับ บอกเลยครับ ไม่แน่ว่าเราอาจจะได้เล่นเกม Battle Royale เกมใหม่จากสตรีมเมอร์สุดเกรียนคนนี้ก็ได้ ทีนี้เรามาดูในฝั่งของ MOBA กันบ้างนะครับ หลายคนนะครับก็มีความใฝ่ฝันอยากเป็น pro player ในเกมสักเกม ซึ่งคราวนี้เราจะมายกตัวอย่างในฝั่งของเกม League of Legends กันบ้างนะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยเคยกล่าวไว้ว่าการเริ่มต้นย่างก้าวสู่เส้นทางสายนักกีฬา eSport ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะจากจำนวนคนที่สนใจจะเอาดีด้านนี้ จะเหลือคนที่ขึ้นมาได้เป็นมืออาชีพจริงๆ เพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้น ยังไม่นับกับคนประสบความสำเร็จที่จะยิ่งน้อยลงไปอีก แต่อย่างไรก็ตามนะครับเทรล ปาร์ค ควอนฮยก อดีต pro player จากทีม เอส เค Telecom ที วัน จากเกม League of Legends ได้ออกมาบอกเล่าประสบการณ์การเป็นนักแข่งเกาหลีว่า เอาจริงมันก็ไม่ยากนะ เพียงแต่ว่าคุณต้องทำตามเงื่อนไขเหล่านี้ให้ได้เอง ซึ่งเงื่อนไขดังกล่าวได้บอกไว้ว่า ถ้าต่ำกว่า Diamond หนึ่ง ถ้าเกิดว่าคุณนะครับยังเล่นได้ถึง ห้าร้อย เกมแล้วคุณไม่ผ่านระดับ Diamond ต้องยอมรับเถอะครับว่าคุณไม่เหมาะกับงานสายนี้ เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นน่าจะดีกว่านะ Rank Master ส่วนมากแล้วทีมจะไม่ค่อยยื่นข้อเสนอให้กับผู้เล่นระดับ Master เพราะงั้นรีบพัฒนาตัวเองแล้วขึ้น Grand Master หรือ Challenger ให้ได้ แต่ทั้งนี้ก็มีโอกาสเหมือนกันที่คุณนั้นจะถูกจับคู่ แล้วระบบจะจัดให้คุณไปเจอกับคู่แข่งดังๆ ในระดับท็อปๆ ถ้าเกิดว่าคุณโชคดี ตบผู้เล่นคนนั้นได้แบบฟอร์มเทพๆ ก็เป็นไปได้ว่าทีมอาจจะติดต่อมาหาคุณก็ได้นะ Grand Master ถ้าคุณอยู่ต่ำกว่าเกณฑ์ ยี่สิบ ปีมากๆ แล้วคุณเล่นถึงระดับ Grand Master ได้เนี่ย จะมีคนส่งคำขอมาเป็นเพื่อนคุณ แล้วก็มีโอกาสที่ ห้า จาก สิบ คน จะเป็นโค้ชที่มาทาบทามคุณให้เข้า Academy แต่ถ้าเกิดว่าคุณอายุไม่เด็กแล้ว ประมาณช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ก็จงขึ้นก็จงไต่ rank ให้ขึ้นยกสูงสุดให้ได้ และในระดับสูงสุด Challenger ถ้าคุณอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี แล้วขึ้นมาถึงตรงนี้ได้ คุณแทบจะเป็นไอเทมหายากแล้ว เพราะจุดนี้ต้องขอบอกว่าในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับ เต็มไปด้วยผู้เล่นระดับโปรทั้งนั้น แถมโปรหลายคนก็สร้างหลาย account มาเล่นไต่ยศสูงสุดนี้ด้วย สรุปก็คือจาก Challenger สามร้อย คน จริงๆ จะมีผู้เล่นตัวเป็นๆไม่กี่คนหรอกครับ ถ้าคุณอายุน้อย ทีมเอาคุณเข้า Academy อย่างแน่นอน ส่วนใครที่อายุมากแล้ว ซึ่งเกินประมาณ ยี่สิบสาม ปีนะครับ มันอาจจะเป็นเรื่องยาก เพราะอายุการใช้งานของคุณมีไม่มาก เดี๋ยวก็ต้องเกณฑ์ทหารแล้ว ฉะนั้นสตรีมเมอร์อาจจะเป็นหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจก็ได้ครับ ดังนั้นนะครับ ใครที่อยากเป็น pro player ก็สามารถยึดหลักตรงนี้ได้นะครับ จากที่ฟังมาก็เห็นแล้วใช่ไหมล่ะครับ ว่ามันไม่ยากเลย ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ก็คือข่าวสารประจำสัปดาห์ของเพจแวดวง eSport ของแวดวง eSport ท่านเพื่อนชอบ ท่านเพื่อนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นวาระแห่งชาติเลยครับสำหรับเจ้าแมว popcat สำหรับใครที่งงนะครับว่าเจ้า popcat ได้มายังไงนะครับ เจ้า popcat นะครับก็คือเว็บไซต์เกมที่เปิดให้คนทั่วโลกสามารถเข้าไปแข่งได้ โดยวิธีการเล่นก็แสนง่ายครับ นั่นก็คือการคลิกเมาส์ลงบนตัวแมวครับ ซึ่งการคลิกเมาส์บนตัวแมวได้หนึ่งครั้งนะครับ ผมก็จะได้หนึ่งป๊อปหรือหนึ่งคะแนน ซึ่งใช่ครับ ทั้งเกมมีแค่นั้นจริงๆ แต่ที่มันเป็นประเด็นนั่นก็คือ การแข่งเก็บคะแนนครับ ซึ่งการแข่งเก็บคะแนนนั้นจะไม่ได้เป็นรายบุคคล แต่จะเป็นการรวมคะแนนกันในแต่ละประเทศทั่วโลกเลยทีเดียว ซึ่งก็จะเป็นการจัดอันดับนะครับ ว่าประเทศไหนที่คลิกไปมากที่สุด และคลิกต่อวินาทีได้มากที่สุดนั่นเอง ซึ่งนี่แหละครับก็คือบ่อเกิดของการแข่งขันระดับนานาชาติ ที่ไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียว ซึ่งตัวของ Popcat นั้นก็มีการเปิดบริการมาให้หลายเดือนแล้วครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วนะครับ ประเทศไทยอยู่อันดับกลางๆแท้ๆ แต่หลังจากที่เป็นกระแสเพียงข้ามคืนเท่านั้นกลับส่งให้เจ้าแมว Popcat ในประเทศไทย ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งได้ภายในระยะเวลาเพียงแค่ ยี่สิบ ชั่วโมงเท่านั้น เรียกได้ว่าถ้าคนไทยเอาจริง ไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆครับ ซึ่งความเป็นมาของเจ้า Popcat นะครับผมมันเกิดจากการที่เจ้าของแมวตัวหนึ่งนะครับได้ทำการอัดคลิปวิดีโอที่แมวของเจ้าตัวนั้นกำลังเงยหน้า เห็นว่าน่ารักดี เลยนำไปโพสต์ลงบนโลกออนไลน์เพื่ออวดแมวของตัวเองครับ หลังจากนั้นครับผมก็มีชาวเน็ตไอเดียสร้างสรรค์นะครับ จับเจ้าแมวดังกล่าวมาอ้าปากขนาดใหญ่แบบเว่อร์ๆจนทำให้เพื่อนเจ้าของแมวมาเห็นครับ เลยนำภาพดังกล่าวมาตัดต่อเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ และนำไปโพสต์ลงใน Reddit เว็บบอร์ดออนไลน์ ชื่อดังของต่างชาติ จึงทำให้คลิปเจ้าเหมียวหุบปากอ้าปากสลับกัน กลายเป็นกระแสฮือฮาและดังเป็นพลุแตกเลยล่ะครับ ใครจะรู้ล่ะครับ ว่าแค่แมวอ้าปากจะกลายเป็นกระแสระดับโลกขนาดนี้ ยังไงเพื่อนๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแวดวง eSport ในการทำคอนเทนต์ใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับและเกิดเพื่อนๆนะครับไม่อยากพลาดข่าวสารของวงการ eSport นะครับอย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพจแวดวง eSport ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แวดวง eSport ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้า วันนี้สวัสดีครับ